ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ยี่ห้อซูโม่ รุ่น Stick สามร้อยนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีสายเชื่อมมาหนึ่งเส้นนะครับ สายดินหนึ่งเส้น ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบเกลียวหมุนนะครับตู้เชื่อม Stick สามร้อย เป็นแบบรุ่น ไอ จี บี ที นะครับ อินเวอร์เตอร์ แล้วก็มาพร้อมกับใบคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันสินค้านะครับ ด้านหน้าตู้นะครับ ตัวนี้นะจะเป็นตัวปรับแอมป์ตัวนี้เป็นตัวปรับ arc force นะครับ ตัวนี้คือขั้วต่อ หน้าตู้นะครับจะเป็นแบบเกลียวนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราหมุนตู้ด้านหลังให้ดูนะครับ ตัวนี้เบรกเกอร์จะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับจะเป็นเบรกเกอร์ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวหมุนกลับด้านหน้าตัวนี้นะครับ หัวปลั๊กนะครับ เป็นหัวปลั๊กอย่างดีนะครับ มีสายมีขนาดใหญ่นะครับโอเค โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ